ไปพัทยากันต่อนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจเขาได้ข้อมูลมาว่ามันมีการ
ค่ะ
รวมกลุ่มจัดปาร์ตี้เสพยาเสพติดในบ้านหลังหนึ่งนะฮะไปถึงเนี่ยปรากฏว่าหน้าบ้านเนี่ยมีรถจอดอยู่เต็มเลยแล้วรถส่วนใหญ่ที่จอดเนี่ยเป็นรถหรูด้วย
ค่ะ
แล้วบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยดูจากสภาพบ้านเนี่ยก็น่าจะเป็นคนมีฐานะอยู่พอสมควรตำรวจเข้าไปฮะไปเคาะเรียกก่อนนะฮะก็มีคนมาเปิดพอมีคนมาเปิดเสร็จปุ๊บตำรวจที่รออยู่อีกสิบกว่าคนก็กลูเข้าไปในบ้านนะฮะบรรดาวัยรุ่นที่อยู่ในบ้านเนี่ยตกอกตกใจตำรวจบอกเข้าไปเนี่ยมีบางกลุ่มกำลังนั่งเสพยาเสพติดอยู่บางกลุ่มก็แยกเป็นคู่ๆไปอยู่ในห้องนอนนะครับคือบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวสูงสองชั้น อยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะฮะในบ้านเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยเป็นบ้านหรูพอสมควรมองจากภายนอกตำรวจบอกว่ามันมีถุงดำปิดเอาไว้ที่บริเวณกระจกใสทางเข้าประตู ซึ่งตำรวจคาดการณ์ว่าคงจะปิดเอาไว้เพื่อเป็นการอำพรางคนข้างนอกไม่ให้เห็นนะฮะ ปฏิบัติการในครั้งนี้พอเข้าไปในบ้านเนี่ยนะฮะตกใจเลยมีเด็กวัยรุ่นครับอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี สิบแปด คนนั่งดื่มสุราบ้างเปิดเพลงบ้างเต้นรำบ้างบางคนก็เสพยาเสพติดบางคนก็แบ่งกัน นั่งกันไปคู่ๆตามห้องต่างๆ
ค่ะคือพอเห็นตำรวจเข้าไปแต่ละคนก็ตกอกตกใจแต่ว่าจะหนีก็หนีไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่บล็อกทางเข้าออกเอาไว้หมดแล้วก็หนีไม่ได้ตำรวจพอบุกเข้าไปก็เลยสั่งให้ปิดเพลงแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยมารวมตัวกันที่บริเวณห้องโถงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดปรากฏว่ามีฉี่สีม่วงส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็ไปเจอของกลางเป็นยาเคชนิดผงกับชนิดน้ำบางส่วนถูกทิ้งเอาไว้ที่พื้นพอถามว่าใครเป็นเจ้าของไม่มีใครยอมรับเลยพอตามไปดูในห้องครัวค่ะก็เจอเป็นร่องรอยคล้ายๆกับว่าเอายาเคชนิดน้ำไปอบในตู้ไมโครเวฟแล้วก็ให้มันเกิดความร้อนแล้วก็กลายเป็นผงขึ้นมาเจ้าหน้าที่ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะพอไปสอบปากคำวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะชื่อว่านางสาวกอแก้ววงศาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาอ้างว่าเป็นหลานสาวของสมาชิกสภาจังหวัดคนหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็มาอยู่กับญาติที่พัทยาก่อนหน้านี้ค่ะนัดเพื่อนๆกลุ่มที่เป็นผู้ชายผู้หญิงด้วยกันนี่แหละซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกหลานข้าราชการเป็นนักธุรกิจทั้งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครปรากฏเดินทางมาเที่ยวที่พัทยานี้แล้วก็มาเช่าบ้านหลังนี้บ้านเป็นของชาวต่างชาติเช่าคืนละ สองหมื่นห้าพัน บาทฉลองปาร์ตี้วันเกิดแล้วก็สังสรรค์กันตามปกติแต่ยาเสพติดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอนะคะไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นของใครค่ะ
ครับตอนนี้นะฮะทางพันตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสภ.พัทยานะฮะก็บอกว่าเดี๋ยวคนที่มีสารเสพติดเนี่ยคงจะต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแล้วคงจะต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมว่ายาเสพติดที่พบเนี่ยเป็นของใครเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรับนะฮะว่า ใครเป็นเจ้าของแต่ว่าก็พบแล้วว่ามีบางส่วนที่เป็นผู้เสพนะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปดำเนินคดีกันตามกฎหมายแล้วคงจะต้องไปเช็คกันอีกทีนึงถึงคนที่ปล่อยให้เช่าบ้านนะว่าทราบหรือเปล่าว่าคนที่มาเช่าเนี่ยมาทำพฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม